สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พี่บ่าวก็จะพาพี่น้องเข้าเมืองนะครับ อ่าเป็นเมืองเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เข้าไปในตลาด นะครับ อ่า ซึ่งพี่บ่าวอยู่ตามบ้านนอกนะครับรอยตะเข็บชายแดน อาของจังหวัดนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องเข้า ตลาดนะครับ ก็จะพาไปเที่ยวชมตลาด ถนนหนทางนะครับ จากบ้านพี่บ่าวไปที่จังหวัดมหาสารคามนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับ ถนนจะดีหรือไม่ดีนะครับ สมควรที่จะได้รับการดูแลพัฒนา อยู่ที่ แห่งไหนบ้างนะครับ วันนี้จากบ้านของพี่บ่าวไปก็จะเป็นถนน ซึ่ง บริหารโดยอบจนะครับ เป็นถนนอบจต่อด้วยก็จะเป็นถนนของ อ ทางหลวงจังหวัดนะครับ แล้วก็ไปต่อด้วยเจ้า ทางหลวงแผ่นดินนะครับ มีอยู่สาม เจ้าของสถานที่นะครับ วันนี้ที่ท่านกำลังชมอยู่ตรงนี้ก็คือถนนผู้ดูแลโดยอบจนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ มาพัฒนา ไปดูพี่น้องครับ ไปด้วยกันดูด้วยกันเนาะนะครับ ครับเป็นถนน เส้นทางหนึ่งนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามได้ เป็นผู้ดูแลถนนเส้นนี้นะครับ ก็ เป็นถนนที่สวยงามนะครับ ราดยาง สองเลนนะครับ ก็เรียบถนนเรียบร้อยดีนะครับ สวยงามนะครับสองข้างทางก็จะเป็น พวก ทุ่งนานะครับ มีต้นข้าวกำลังออกรวง สีทองนะครับ เป็นสีทองกำลังจะแก่พอเจ็บนะครับ บางแห่งเขาก็จะมีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็จะมีการเก็บแล้ว แต่บางที่ก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ อันนั้นคือสองข้างทางนะครับ แล้วก็ มันเป็นถนนระหว่างเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับ ในช่วงนี้นะครับที่ดูแล ถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน หรือระหว่างหมู่บ้านกับอำเภอ ก็จะเป็นหน้าที่ของ อบจบ้างอบตบ้างนะครับ ก็สลับกันไปแล้วแต่ พื้นที่ที่ใครจะเป็นผู้สร้างผู้ดูแลถนนของเมืองไทยนะครับ แต่เส้นนี้ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เป็นผู้ดูแล เพราะว่าเป็นถนนแยกจาก ทางหลวงจังหวัดไปที่หมู่บ้านที่พี่บ่าวอยู่นะครับ ก็ดูไปพี่น้องครับ ก็ถนนสวยงามนะครับสองเลน มีเส้นทางทำ เครื่องไม้ให้เรียบร้อยนะครับ ขับง่ายขับสะดวกแต่ทุกครั้งทุกอย่างก็ต้องระมัดระวัง นะครับ ในการขับรถเดินถนน นะครับเราจะต้องดูแลตัวเองไม่ขับเร็วเกินไป นะครับแล้วก็ไม่ไปเบียดคนอื่นเขา นะครับ แล้วก็ไม่ไปชนเขา ก็ต้องดูแลนะครับ นี่เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับมีไฟส่องสว่างอยู่ตาม หน้าบ้านนะครับชาวบ้านเขาก็ทำบ้าง อันนี้คง อของ อบต.นะครับองค์การบริหารส่วนตำบล เขาจะมาติดไฟส่องสว่างในตอนกลางคืนให้ด้วยระบบ โซลาร์เซลล์ นะครับ โซลาร์เซลล์ ปิดเปิดโดยอัตโนมัตินะครับนี่คือส่วนที่องค์การบริหารส่วนตำบล เป็นผู้ จัดทำบริการให้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ยาวเกินไปประมาณ สามถึงสี่ กิโล นะครับ ที่มาแล้วอีกแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นถนน <coughs> ทางหลวงจังหวัดนะครับทางหลวงจังหวัด วิธีสังเกตว่าทางหลวงจังหวัดมันเป็นอย่างไร เราก็จะดูที่ป้ายนะครับ ป้ายก็จะมีชื่อจังหวัดตัวอักษรย่อของจังหวัดขึ้นก่อน ตามด้วยลำดับเลขที่ของถนน นะครับเราก็จะรู้ทันทีว่าเป็น ทางหลวงจังหวัดนะครับซึ่งจังหวัดเป็นผู้ดูแล นะครับเป็นผู้พัฒนาเป็นผู้ซ่อมเป็นผู้สร้าง นะครับ ถ้าทางหลวงจังหวัด แต่ถ้าทางหลวงอบจ.ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับเป็นผู้ดูแล ถ้าถนนของ อบต.ก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับดูแลพี่น้องครับฝั่งซ้าย ก็จะไปอำเภอวาปีฝั่งขวาก็จะไปสารคามแต่ถ้า ตรงไปก็จะเป็นตัวอำเภอแจดำนะครับ แต่พี่บ่าวจะเลือกออกทางด้านขวามือนะครับเนื่องจากจะไปที่สารคาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะครับตัดกับถนน ที่ก่อสร้างโดย ทางหลวงจังหวัดนะครับนี่เราอยู่ในทางหลวงจังหวัด นะครับ อืมหมายเลขอะไรผมจำไม่ได้สามศูนย์ศูนย์แปดหรือยังไงนี่แหละนะครับ ถนนเส้นนี้ ก็เป็นถนนสองเลนเช่นกัน ครับครับเป็นถนนสองเลนอยู่เช่นกัน นะครับ ก็ดี ดีในระดับหนึ่งนะครับแม้ว่าจะไม่ สุดยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นถนนที่ดีนะครับวิ่งได้สะดวกไปมา อ่านานๆทีก็จะมีรถ สวนทางกัน นะครับ สองฝากทางก็จะเป็นทุ่งนา เหมือนเดิมนะครับมี บ้าน ชาวบ้านอยู่ประปรายนะครับ อยู่ประปรายเรียงกันไปเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้คนไทยชอบออกไปอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับไม่เกาะกลุ่มกันเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะอยู่แต่ภายในชุมชนนะครับที่แออัด เดี๋ยวนี้ก็กระจายออกไปตามหมู่บ้านต่างๆไปสร้างบ้าน เล็กบ้านตากอากาศบ้านพักผ่อนทำสวน ไร่นาสวนผสมหรือว่า โคกหนองนาโมเดลประเภทนี้นะครับ ก็ออกไปแล้วก็ไป เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับ ปลูกพืชผักกินเองอยู่ที่สวน นะครับก็กระตุ้นกับรายได้รายได้ นะครับได้บ้างนะครับแม้ว่าจะ ไม่ได้ไปขายแต่ก็ใช้กินนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายได้ และในช่วงนี้นะครับชาวบ้านเขาก็กำลังเกี่ยวข้าวกัน นะครับ เกี่ยวข้าวของคนไทยส่วนมากก็จะเป็นรถเกี่ยว นะครับซึ่งใช้รถเกี่ยวจะไม่ค่อยใช้มือ นะครับไม่มีแรงงานคนและตอนนี้ใช้แรงงานเครื่องจักร แล้วก็ เขาก็จะมีการตากข้าว นะครับ เขาจะมีลานตากข้าวบางคนไม่มีลานตากข้าวก็จะออก มาขออนุญาตตากที่ ถนนข้างถนน นะครับก็ คนขับรถก็ระมัดระวังหน่อยนะครับนี่จะเห็นรถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าว อยู่ข้างหน้า นะครับ ก็สบายครับเกี่ยววันเดียวก็เสร็จ นะครับรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวแล้วก็เอาไปตากนะครับ ใครมีลานตากก็ตากใครไม่มีลานตากก็มาขอ ตากข้างๆถนนนะครับ ก็มาขอตากข้างถนนบ้าง นะครับ นี่คือเมืองไทยนะครับพัฒนาต่อไป ต่อไปนี้แรงงานคนก็จะ ลดลงน้อยลง นะครับเรื่อยๆ แล้วก็จะนำเอาเครื่องจักร นะครับนำเอาเครื่องจักร เอาเทคโนโลยี เอาโรบอทนะครับมาใช้แทนแรงงานคน นะครับ ถนนในเมืองไทยเดี๋ยวนี้นะครับพัฒนาไปมาก นะไม่ว่าจะเป็นเข้าหมู่บ้านตามซอกตาม ซอยต่างๆในหมู่บ้านก็จะเป็นคอนกรีตหรือว่าลาดยางกันหมดแล้วนะครับ บางทีก็ไปท้องไร่ทุ่งนาก็ยัง เป็นถนนลาดยางหรือคอนกรีตไปเลย นะครับ น้อยที่เราจะเห็นถนนลูกรังหรือว่าถนนดินแดงหรือว่าถนนที่ เป็นธรรมชาติยกเว้นพื้นที่ที่ ออกจากหมู่บ้านออกจากชุมชนไปไกลๆนะครับถึงจะเห็นถนนที่เป็น ดินนะครับจะเป็นถนนดินหรือถนนลูกรังบ้าง นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเทศไทยหยุดการพัฒนาหรือยังยังครับ อ่าก็ยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับยังจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ อ่าตราบใดที่ยังมีประชากรอยู่ยังมีความ อุดมสมบูรณ์ยังมีการ พัฒนาคนก็ต้องมีการพัฒนาพื้นที่ นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่จะต้อง บำรุงสุขบำรุง ความเจริญให้กับ ชาวบ้านให้กับชุมชนประชาชนนะครับ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะทำอะไรก็ตามนะครับต้องผ่านความเห็น นะครับผ่านความเห็นชอบ ของชาวบ้านของชุมชน ถ้าเป็นในระดับประเทศเขาก็จะมีการเลือกตั้งผู้แทนของเขาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนตัวเองอยู่ในสภาระดับประเทศนะครับนั่นเขาเรียกว่าผู้แทนราษฎร นะครับ ไปมีปากมีเสียงผู้แทนราษฎรนี้ก็จะมาหาเอาปัญหา จากชาวบ้านจากชุมชน นะครับไปแก้ไขให้รัฐบาลตั้งงบ ให้รัฐบาลได้พัฒนานะครับในโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ นะครับแต่ถ้าอันเล็กๆน้อยๆชาวบ้านชุมชนอะไรเขาทำกันได้เขาก็จะต้องทำนะครับ <coughs> แล้วก็ตามถนนหนทางนะครับ เราจะเห็นความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ในช่วงนี้ เจ้าของถนนเขาก็ยังไม่มี มีพนักงานมาตัดหญ้าตามข้างทางนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตามถนนหนทางจะไม่มีเศษกระดาษนะครับ เมืองไทยถือว่าเป็นเมืองที่สะอาดและก็มีความรับผิดชอบ ชุมชนแต่ละคน ต้องมีความรับผิดชอบนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทิ้งก็ทิ้งอยากจะขว้างก็ขว้าง นะครับแม้ว่าจะไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าทุกคนก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งเศษกระดาษลงไปก็ทำให้ ชุมชนหรือว่าส่วนรวมนี่ มันไม่สวยงาม นะครับมันไม่สวยงามทำให้เกิดมลพิษ นะครับดังนั้นคนไทยเขาจะหนักตระหนักเลยนะครับจะเห็นว่าข้างถนนหนทางนี่ก็จะไม่มีนะครับไม่มี นะครับไม่มีพวก เศษกระดาษ นะครับไม่มีเศษกระดาษเลย นะครับ แต่ถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่นะครับก็จะมีอยู่บ้าง นะครับก็แล้วแต่ นะครับมีก็ไม่เยอะนะครับ บางคนเดินมามาเห็นเขาก็จะเก็บ นะครับชาวบ้านก็จะเก็บเลยนะครับ คนในชุมชนเขาจะเก็บเลย เก็บแล้วเอาไปใส่ที่ไหนใส่ที่ถังขยะ นะครับถังขยะก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลเขาเป็นผู้ เตรียมไว้ให้นะครับที่หน้าบ้านเราก็เอาไปใส่ที่หน้าบ้านเสร็จแล้วองค์การบริหารส่วนตำบลเขาก็จะมีรถมาเก็บ นะครับอาจจะเป็นรายวันรายเดือนหรือรายสัปดาห์อะไรก็แล้วแต่แต่ละนโยบายของ ตำบล นะครับ ดังนั้น เรามาเมืองไทย ใครมาเที่ยวก็ต้องดูแลนะครับในเรื่องของความสะอาดเพราะคนไทยเขาถือความเป็นระเบียบด้วยนะครับจะทำอะไรเราก็ต้อง นึกถึงความเป็นระเบียบเป็นอันดับแรกนะครับจะไปซื้อข้าวซื้อของที่ตลาดที่คนเยอะๆเราจะต้องมีการเข้าแถวเรียงตามลำดับนะครับ อะไรก็ตามนะครับที่เป็นการใช้บริการที่มีคนเยอะก็ขอให้เข้าแถว นะครับเข้าแถวจัด ระเบียบไปก่อนได้ก่อนมาไปหลังก็ได้หลังนะครับต้องทำใจ ห้ามห้ามลัดคิว นะครับห้ามห้ามลัดคิวถือว่าเป็น วัฒนธรรมที่คนไทยเขาปฏิบัติกันนะครับ พี่น้องครับมาหลายกิโลแล้วหลาย เวลาแล้วที่เราอยู่บนถนน ของผู้ดูแลโดย ทางหลวงจังหวัดนะครับทางหลวงจังหวัดเมื่อก่อนเขาเรียกว่าสำนักงานพัฒนาชุมชน นะครับ เดี๋ยวนี้ พัฒนาชุมชน หรือว่ารปช นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเป็นหน้าที่ของจังหวัดที่จะต้องดูแล นะครับ ถนนเส้นนี้ไม่ได้ไปที่อำเภออะไรนะครับแต่ถ้ายาวไปเลยมันก็ทะลุออกไปทาง อีกอำเภอหนึ่งไกลไกลไกลมากแต่อันนี้จะอยู่ในช่วง ระหว่างหมู่บ้านกับจังหวัดนะครับ ก็ผ่านมานะครับเป็นพื้นที่อยู่ตรงนี้ อ่าดูแล้วก็จะงามหูงามตานะครับ นี่รถเกี่ยวข้าวอ้อไม่ใช่รถเกี่ยวข้าวอันนี้รถ รถเก็บฟางนะครับรถเก็บฟาง อัดฟางนั่นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากต้นข้าวหลังจากเกี่ยวเอาเมล็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเศษฟาง รถพวกนี้ก็จะไปเก็บเอานะครับ มัดเป็นก้อนนะครับอัดเป็นก้อน เอาไว้ใช้ให้วัวให้ควายกินในยามที่มันไม่มีหญ้านะครับ พวกที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำฟาร์มเขาก็จะรับซื้อนะครับก้อนละประมาณ ยี่สิบบาทกว่าถึงสามสิบบาทนะครับ ใครมีฟางเดี๋ยวนี้ก็ถือว่า หารายได้ได้นะครับ ไม่ ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้นะครับเกี่ยวเสร็จแล้วก็ทิ้งเลยฟางทุกวันนี้เอาหมดนะครับ อัดเป็นก้อนเป็นก้อนเอาไว้ให้วัวให้ควายในหน้าแล้งนะครับหน้าที่มันไม่มีหญ้ากิน นะครับ ก็เป็นผลประโยชน์พลอยได้นะครับ ก็เหลืออีกไม่ไกลนะครับ ก็จะขึ้นทางหลวงแผ่นดินนะครับ ทางหลวงแผ่นดินนี้ก็เป็นทางเชื่อมระหว่างจังหวัดนะครับ ที่พี่บ่าวจะพาไปก็คือเชื่อมระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ตรงกลางๆเลยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันพี่น้องครับ ถนนทางหลวงจังหวัดจะเป็นอย่างไร เออทางหลวงแผ่นดินนะครับ โทษที ทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข อ่าศูนย์สองหมายเลขสองนะครับ ที่มาจากกรุงเทพมาถึงโคราชมาถึงพื้นที่ของขอนแก่นเลี้ยวมาทางสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอุบลราชธานีนะครับ ครับในตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ เส้นสิ้นสุดเส้นทางของทางหลวงจังหวัดนะครับเราก็จะมาขึ้นทางหลวงแผ่นดินนะครับ เส้นทางร้อยเอ็ดสารคามนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลี้ยวซ้ายก็จะออกไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ในตัวเมืองนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นไฟแยกไฟแดงนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองนะครับ กรุงเทพร้อยเอ็ดหรือว่ากรุงเทพอุบลราชธานีก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับมีสี่เลนนะครับ ฝั่งละสองเลนไปกลับนะครับ ไม่ต้องไปสวนทางกันนะครับ ถนนหนทางก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนยาวตลอดเลยนะครับ เรามาตอนกลางคืนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีมืดนะครับยิ่งภายในชุมชนภายในพื้นที่ของหมู่บ้านก็จะมีแสงสว่างส่องตลอดเวลานะครับ สร้างความสวยงาม สร้างความมั่นใจปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาระมัดระวังนะครับ อย่าขี่เร็วเกินไปเพราะว่าถนนในเมืองไทยนะครับ ถ้าเป็นถนนแบบนี้เขาก็มีพื้นที่จำกัดความเร็วนะครับ ความเร็วก็จะไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกินไปเขาก็จะมี นะครับมีสัญญาณหรือว่ามีกล้องวงจรปิดนะครับ รับเลย นี่ตรงนี้เขาติดเอาไว้แปด แปดสิบนะครับก็ให้วิ่งอยู่ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเขาจะมีกล้องวงจรปิดนะครับที่จะจับ จับความเร็ว ถ้าใครวิ่งเร็วเกินไปก็จะโดนปรับ นะครับโดนจับ ก็ขอให้ รักษาระมัดระวังนะครับ ด้วย ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสักสิบกิโลนะครับก็จะถึงจังหวัดมหาสารคามในตัวเมืองนะครับในตัวเมือง นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่ารถจะไม่เยอะนะครับ อ่าเป็นช่วงที่ อ่าพี่น้องเราไปทำงานนะครับคงจะประจำอยู่ที่สำนักงานนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นตอนเช้าตอนเย็นรถจะเยอะนะครับ ก็ผู้คนเลิกงาน ก็จะใช้เส้นทางนี้แหละนะครับ ครับนี่คือเส้นทางนะครับจากหมู่บ้านของพี่บ่าวสวนจิกนะครับมาถึงจังหวัดมหาสารคาม มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยผ่านมาทางนี้ก็มาดูมาชมหรือว่าท่านใดที่อยู่ต่างประเทศอยากมาเที่ยวก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของความสะดวกสบาย นะครับการเดินทางไปมาสะดวกอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติ รับชมและก็ติดตามช่องของพี่บ่าวสวนจิกมาตลอดนะครับขอให้ทุกท่าน นะครับได้ติดตามได้กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์มาด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่บ่าวนะครับ ถนนจากนี้เป็นต้นไปก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับแต่เวลามันก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วพี่บ่าวก็จะปิดเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรอะไรพิเศษเดี๋ยวพี่บ่าวจะมา อ่า รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ